สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศพบกันในช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ 7 ธันวาคม โดยนะครับในวันนี้เราจะมาติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันรวมถึงการพยากรณ์อากาศอีก 7 วันล่วงหน้าและ 10 วันล่วงหน้าจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าในหลายเพจที่มีการแชร์กันว่อนว่าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นจนถึงอากาศร้อน แต่ในสภาพของความเป็นจริงไม่ใช่เลยนะครับ ในด้านของอุณหภูมิที่จะเพิ่มสูงขึ้น จะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส ในบางพื้นที่อาจจะมีอุณหภูมิลดลงแต่ในบางพื้นที่อาจจะมีอุณหภูมิคงที่ ก็ยังคงมีลมหนาวเข้ามาอย่างต่อเนื่องในด้านของอุณหภูมิลดลงก็ยังมีได้อย่างต่อเนื่องเพิ่มสูงขึ้นก็เพิ่มสูงขึ้นได้เล็กน้อยประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส แต่ถึงกระไรนะครับก็ไม่ทำให้สั่นคลอนในเรื่องของอากาศหนาวเย็นยังคงมีได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้ไม่ได้มีอากาศร้อนที่มีการแชร์กัน ในหลายๆเพจดังนะครับว่า ความหนาวจะหายไป อากาศจะร้อน รวมถึงจะไม่หนาวแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะครับแอดมินยังยืนยันว่าอากาศหนาวเย็นจะอยู่กับเราต่อเนื่องไปเลยนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับโดยในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอย่างต่อเนื่องทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าส่วนภาคกลางภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวเลยนะครับถึงหนาวจัดรวมถึงมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นแล้วนะครับในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำที่สุดอยู่ที่ 4-12 องศาเซลเซียสและบริเวณยอดภูยังคงมีอากาศหนาวอากาศหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำที่สุดอยู่ที่ 6-11 องศาเซลเซียสก็ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนขอให้ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เคยปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้จากกำลังแรงนะครับลดกำลังลงเหลือกำลังปานกลางลักษณะเช่นนี้ทำให้ทางตอนล่างมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นลักษณะของฝนตกฟ้าคะนองก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับส่วนฝนตกฟ้าคะนองส่วนมากก็จะเน้นบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างนะครับขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ก็เหมือนที่แอดมินเคยบอกนะครับบริเวณภาคเหนือ ยังคงจะมีอากาศหนาว อากาศเย็น รวมถึงจะมีหมอกในตอนเช้า เนื่องจากอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมเล็กน้อย โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 12 จนถึง 15 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอย ยังคงมีอากาศหนาว ยังคงมีอากาศหนาวจัดในบางพื้นที่ ยังคงมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียส การพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดนำความหนาวเย็นเข้ามา ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็น รวมถึงอากาศหนาว และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 27-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว จะมีอากาศหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 6-11 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยประมาณ 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำเข้ามา ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงได้ 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศในอีก 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา 7-12 ธันวาคมดังนี้ โดยในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 7-8 ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 9-12 ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสกับจะมีหมอกในตอนเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงตลอดทั้งช่วงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในบางพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ 7-8 ธันวาคมวันนี้และวันพรุ่งนี้ อากาศจะเย็นถึงหนาวจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 12-19 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 26-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียสหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 9-12 ธันวาคม อากาศจะเย็นถึงหนาวจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 14-21 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 27-33 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-14 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 7-8 ธันวาคม จะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 10-17 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 26-30 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-13 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 9-12 ธันวาคมจะมีอากาศเย็นถึงหนาวจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 12-19 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 27-32 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของบริเวณภาคกลาง ภาคกลางในวันนี้ 7-8 ธันวาคม จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 15-22 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 27-31 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 9-12 ธันวาคม จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 18-23 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 28-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออก 7-8 ธันวาคม วันนี้และวันพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 18-22 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 27-31 องศาเซลเซียส หลังจากนั้น 9-12 ธันวาคม อากาศเย็นจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 28-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 7-8 ธันวาคม ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 27-31 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 9-12 ธันวาคม จะยังคงมีอากาศเย็น จะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก ประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภาคใต้กันนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 10-30% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาคตลอดทั้งช่วง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 19-25 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 27-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย ประมาณ 10-30% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาคตลอดทั้งช่วง อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส ในช่วงดึกถึงเช้า อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ในช่วงเที่ยงถึงบ่าย ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไป โดยจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง เนื่องจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างเข้าสู่ในร่องมรสุมจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับโดยจะเริ่มจากบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างก่อนและจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคใต้ทางตอนกลางในบางพื้นที่นะครับโดยกลุ่มฝนในระลอกนี้จะเน้นบริเวณประเทศมาเลเซียและบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับตลอดทั้งช่วงตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไป จนถึงสิ้นสุดโมเดลที่วันที่ 16 ธันวาคมนะครับโดยในระยะแรกจะมีฝนปานกลางถึงหนักและในระยะต่อไปนะครับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงประมาณวันที่ 14 ธันวาคมจะมีบริเวณพื้นที่ฝนตกหนักนะครับบริเวณจังหวัดนราธิวาสรวมถึงบริเวณอำเภอสุไหงโกรก ต่อเนื่องนะครับจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมก็ยังจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับบริเวณสุไหงโกรกและหลังจากนั้น 16 ธันวาคมจะมีฝนตกหนักมากที่บริเวณอำเภอรือเสาะนราธิวาสบ้านบันนังสตาตำบลแม่หวาดรวมถึงสุไหงโกรกนะครับขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องหากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้สภาพอากาศบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศหนาวเย็นลงบริเวณพื้นที่ไหนอุณหภูมิเท่าไหร่กันบ้างหรือบริเวณภาคใต้บริเวณพื้นที่ไหนฝนเริ่มลดลงกันแล้วบ้างสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ